จะเป็นสองโซนนะ
ว ครับ
โซนนี้ก็โซนหนึ่งผมเขียนไปโซนหนึ่งแต่โซนนี้ผมยังเขียนไม่เต็มนะ
อ่า
เขียนไว้แค่ตัวเดียว คือทุกอย่างมันก็กันจากความรู้สึกอะ
ครับ
สี่ไม่น่ามาล่าง
อันนี้หวยคำนวณเหรอคะ
ครับ
คำนวณใช่ไหม
<laughs> ต้องเข้าดูจ้ะต้องเข้าดู
เขาเข้าทุกงวดอยู่แล้วค่ะ
นี่ยอดพระป่านะทำห้องน้ำเนอะวัดบ้านสว่าง
ใช่ครับ
ออกตัวนี้ไปก็จบไปซะ
ที่อะไรนะมันทะเบียนเลขรถลุงเต็มๆเลยไหม
ไม่อยากเชียร์ไม่อยากเชียร์ไม่เชียร์
8670
สังเกตที่มือ5 นิ้วกลางชัดเจน
อ่า
ไข่มีลูกเดียว
ครับ
เขากำลัง เอาดินสอพองเคลือบเป็นทำไปไอ้ไข่เค็มอ่ะ มันมี5กับ0กับ1อยู่นี้ไข่ลูกเดียว
อืม
นี่บอกไงจุดเด่นเขาอยู่คืออยู่ตรงนี้
ตรงมือเลย
จุดข้างคือ คนแก่สารตะกร้าหวาย นอกนั้นไปยังไงเลขมันครบ10 ตัว จุดเด่นคืออยู่ตรงมือเนี่ย5ชัดๆ ไข่หนึ่งลูกไข่ก็กลมๆไง
อ้าว ลุงไอ้แล้วถ้าตามที่แอดเห็นนี่แอดเห็นคนยืนบนแพจะกระโดดอีกแล้วนะ
ก็งวดนั้นก็ยืนอยู่คนหนึ่งเหมือนกันมันไม่ออก
แล้วออกอะไร
063กับ09ก็ออกคนแก่กับ เลข3ที่อยู่บนตลับนั้นนะ
อ่า
3กับ0แล้วเป็นดึง6มาใส่เป็น 063แล้วออก09งวดนั้นนะคล้ายๆกันเป็นลูกคล้ายกันเลย
เอ้า ตายมันจะไม่ออกตัวเดิมอีกบ่
ออกตัวเดิม มันก็ไม่ไกลไม่ไกลนะ
ออกเลขของตัวเดิม
อืม
เลขตัวเก่าๆอ่ะ
อืม
เอาง่ายๆอ่ะ ผมฝันว่า
8 หลักแสน ไหมงวดนี้มีโอกาสจ้ะมีโอกาส8 หลักแสนมีโอกาสเลย คือถ้า ออก8 หลักแสนแล้วตัวเลขที่ออกเนี่ยเราแทบจะมองเห็นกลุ่มตัวเลขเลย
วันเมื่อกี้ก็ยังอยู่ในกรอบอยู่นะ ใช่
หวยอยู่ในกรอบเนาะเมื่อกี้
79ครับ
79เนาะอยู่ในกรอบ
ใช่ครับพูดชัดเจนมาก
ชัดเนาะแผ่นใหญ่ครับ
ใช่ครับนี่มันหลุดกรอบหรือเปล่าไม่รู้มัน
หลุด
แต่ก็เข้าอยู่ในกรอบเนาะ
ก็ถือว่ากรอบเข้าเนาะเมื่อกี้เราก็แต่อาจารย์แม่เราก็เข้าอยู่19กับ9อะไรนะ
ใช่ครับ
ถือว่าตัวเดียวกันอยู่
ครับ
ใครจะไม่ได้ดูดีๆไหนล่ะ
อ่ะไม่เป็นไรขออนุญาตนี่ มันเป็นหัวงวดที่แล้วอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าแปลยังไง ถามว่าตัวเลขผิดกันไม่ผิดกันนะอาจารย์แม่สองงวดเนี่ย สลับตำแหน่งนิดหน่อย ไปออกนี้เนาะหนึ่งกับเราบอกว่าต้องเอียงเนาะงวดที่แล้ว
แปลให้เขาไปแปลกอ่ะ ใช่
มันไปออก79วันนี้มัน เปลี่ยนจาก5กับ8เนี่ยสลับกันนอกนั้นเหมือนเดิม
มันคาใจครับพี่น้อง <laughs> หวยมันย้อนทุกงวดเลย
มันคาใจ หวยมันจะย้อนหลังเรางวดที่แล้ว
<laughs> มันเหมือนไปก่อนเขาทุกงวดอ่ะ ไปก่อนเขางวดนึงอ่ะ
งวดที่แล้วเราให้ 51
อ่า
แต่หวยมันไปออกเราบอกว่า1กับ7ตัวเดียวกันมันก็นี่ออกเราก็ให้เลขตัวเดียวนะ
ใช่ 97
เราไม่ได้บอกว่าให้เยอะให้แค่นี้
แล้วก่อนหน้านู้นอ่ะ เราให้905มันออก95
เราให้759หรือเปล่าเรื่องงวดก่อนนู้น
เออก็มันออกอย่างนี้แหละ
มาออก 95ตามเลย
ก็เลยเจ็บใจมันนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรนะ
เดี๋ยว
สู้ต่อ
ก็ถือว่าเป็นอดีต อันนี้นะเลขที่เราให้ตัวหัวเนาะ
ใช่ครับ
นี่ มันผิดตรงนี้
มัน253
25มันออก253แต่เราให้254 0ตรงตำแหน่ง
ครับ อ่า
7กับอันนี้ผิดเห็นไหม
ครับ
นี่ตัวหัวเกือบทำยอดแล้วเกือบทำยอดแล้ว วันนี้จะทำให้ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวใจเวลาใจเย็นๆหน่อยเด้อเดี๋ยวใจร้อน
อ่า
เราจะโม้ไปอย่างนี้ละ19 19ก็มีโอกาสนะงวดนี้
อืม เดี๋ยวเราไปแตกดูก่อนแล้วมาเน้นทีหลัง
แต่ตัวเก่ามาตัวหนึ่งนะกรณีนี้
อืม
ไปแล้ว468 590น่าเป็นไปได้นะเป็นไปได้ในตัวนี้ แต่ตัวนี้เขาใช้ประจำมันก็จะมี597 795เป็นตัวโหลเลยเลขโหลเลยอะ
ครับ
ถ้า468 864มาตัวหัวปั๊บ เลขที่จะเป็นตัวโหลของเขาคือ579 957หรือ951 159 051อะไรเป็นจะเป็นเลขโหลเลยอะนะถ้า468มาตัวหัวนะ
อ่า
นี่ผมพูดให้ฟังเลย ใครมองข้าม กางเกงยีนรีวายก็ไม่ได้ถ้าเกิดเขามาตัวหัวมา468มาตอบด้วย501อะไรแบบนี้เป็นไปได้หมดเลย
เคยมี เคยออก
มันเคยออกด้วยนะเราที่เราเกิดเพราะว่าไอ้051นี่ละเลขดับนี่ละ
อ่า
วันนั้นเราบอกว่า51ฟันธง
อืม
เราไปใส่951มั้ง มันไปออก051จำได้ กี่ปีแล้ว 2-3 ปีมั้งนี่
ครับ
มันจะเป็นกลุ่มอย่างนี้ แต่ถ้ามันมีก้ำกึ่งว่าหวยงวดนี้เขาจะย้ำศูนย์อีกรอบหรือเปล่าแบบนี้
อ่า
เขาจะเล่นศูนย์หรือเปล่า
อืม
ถ้าไม่เล่นศูนย์ก็น่าเป็น9งวดที่6นะ <laughs> ก็น่าจะอยู่กลุ่มนี้แต่ว่าเราเดาว่ามีกรณีมีโอกาสที่มีศูนย์จะมาอีกอยู่
ครับ
เลยถ้าตัวเก่ามา2ตัวเราก็เห็นแล้วละอยู่ประมาณนึง
อ่า
นะครับ904ได้ตัวนี้905ก็น่าคิด ฝันเห็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ ไดหัว เดี๋ยวขอให้ผมคิดดีๆก่อนบันไดหัว บางครั้งผมอาจจะ วางไว้แล้วละมันอยู่ในอาจารย์แม่ตัวหัว นะบางครั้ง ถ้าว่าออกมาสูตรนี้เราก็พอจะเห็นทางอยู่
อืม
เพราะมันกึ่งที่วางอาจารย์แม่มันรู้สึกว่า เผลอๆมันถ้าเป็นฟุกเนาะมันเป็น6ตัวไปเลยนะ
ครับ
ไล่ในอาจารย์แม่เผลออาจจะเป็น6ตัวรวดเลยอยู่ในนั้น
เรายังมีความหวังสู้กันต่ออยู่
คือทุกอย่างมันมีแนวทางอยู่ไม่งั้นก็ไม่เขียนอย่างนั้นหรอก วางหนึ่งครับตัวนี้ถ้าที่เราวางเป็นเซตนั้นเป็นตัวหัว ตัวท้ายมันก็น่าจะเป็นอยู่ในที่เราเขียนไว้อะ
อืม
ก็อยู่ในอาจารย์แม่เผื่ออาจจะเป็น6ตัวไปเลยอะ
ใช่ครับ
นะครับงวดที่แล้วเราพลาดไปแต้มหนึ่งเนาะ ให้254ออก253เนาะตัวหัว วันนี้เดี๋ยวขอเวลาสักหน่อยนะ จะให้ดูบันไดก็กระไรอยู่เดี๋ยวให้ผมดูดีๆก่อน ตัวหัวนี่น่าจะโอเคมีเปอร์เซ็นต์ผมก็ ถ้าตัวหัวเราเท่ากับเราโยนไปทางเหนือทางใต้เลย
ครับ
ทางเหนือตัวหัวทางใต้5ตัวใช่ไหม เราพลาดอยู่พลาดนิดหน่อยอยู่ ถือว่าพลาดแต้มหนึ่งก็ถือว่า เสียโอกาสนิดนึง วันนี้เดี๋ยวพยายามจะทำให้ได้เนาะ เดี๋ยว037ใช้ได้038นี่ชอบ ถ้า037ผมจะชอบ307แต่ถ้า038ผมชอบเลยตัวนี้นะเพราะมันอยู่ในทางที่เราคิดไว้อยู่ ฝันเห็น อะไรสามีเก่า จับคือ7 7กับ5ไปคู่8 7 8 5 8ปลาตายก็08 80มีโอกาสเป็นล่างสูงนะจ๊ะ911มีโอกาสไหมเดี๋ยวค่อยตอบนะเลขเบิ้ลปกติเขาจะ ตามประวัติเขา ถ้าออกมาสูตรแบบนี้แล้วก็ปีเดียวออกมา2ครั้ง411แล้วมา11ล่าง ปีต่อมานี่จะมีโอกาสขึ้นบน
อืม
แล้วเลขโบราณจะมาคือ311ที่ผมทายไว้เลย ปีนี้มีโอกาสทั้งปีมีโอกาสออก311อยู่ครั้งหนึ่ง แต่ไม่รู้งวดไหนนะ ตามลักษณะตัวเลขอะ570มีโอกาสไหมโอ้ไม่อยากเชียร์เท่าไหร่แต่มีโอกาส ไม่ค่อยอยากเชียร์เท่าไหร่นะแต่ว่ามีโอกาสเพราะว่าหนึ่ง มันเป็นลักษณะหลบเซียนหลบอะไรแบบนี้หวยอ่ะ ทีนี้ว่าถ้าเขาดึงศูนย์มาอีกปกติหวยจะขึ้นสูงอ่ะ เดาว่าศูนย์ปั๊บมันจะขึ้นไป6 7 8 9แบบนี้ คนก็ไปเล็งงั้น สุดท้ายเขายังย้ำอยู่ที่เดิมคือเลขตัวเก่า อาจจะตัวเก่ามา2ตัวหาอะไรใส่สักตัวแบบนี้นะผมยังไม่ได้แยกออกเนาะ
ใช่ครับ
มันก็จะมีอะไรมั่งนะเดี๋ยว มีโอกาสตัวเก่ามา2ตัวที่เป้าตอนนี้คือปีที่แล้วออก873เนาะ ข้างล่างก็ออก73นะ
อืม
ถ้าตัวเก่ามาจากปีที่แล้วมาบวกกับตัวใหม่ ของปีนี้ก็ รู้สึกว่าจะเห็นตัวเลขแล้วบ้างๆนะอยู่ประมาณนี้ อย่าเพิ่งอะไรนะ ตัวเลขมันไม่จริงจังเท่าไหร่ คนเราเนี่ย มันเลข100ตัวมันก็เดายากอยู่
นิ่ง
ใจเย็นๆก่อนให้อะไรส่งอะ วัดมันเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ มาวัดใจตัวเองว่าเราจะทำได้ไหม
ครับ
เพราะเราเคยทำได้แบบนี้ เราพลาดอะไรเราลองพยายามเอาแบบตัวเดียวนี่ มันก็ยากๆหน่อยเราต้องเผื่อสักสองตัวกันไว้มั่ง ตัวเดียวมันเกินไปเนาะ
ครับ
มันจะแม่นเกินไปอ่ะ ต้องเอาตัวกันไว้ด้วยที่เราไม่กันคือมันไปออกตัวที่เราไม่ได้กันอย่างเงี้ย นะครับ อะไรเนาะยังไม่มีอะไร63 60 3ตัวนี้
อืม
แล้วหาอะไรใส่ไปอีกสักตัวแค่นั้นบางทีก็มาง่ายๆอย่างนั้นล่ะเลขตัวเก่ามาสองตัว
เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวคลิปหน้า